สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่ เอ่อ อะไรเป็นแอปที่จับจับผิดภาพนะ ใครที่ชอบเล่นแอปเกมประมาณแบบนี้ แล้วสนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แต่ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็อยากให้ดูคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวจะบอกเมนูทีละเมนูให้ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเมนูต่างๆให้นะคะ ก็ดูนิดนึง อันนี้คือหน้าตาของแอปนะ มันจะเป็นแบบนี้ แอปนี้แอปนี้เราสามารถล็อกอินได้สองช่องทางนั่นก็คือ Facebook หรือไม่ก็บัญชี Google พอเราล็อกอินเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะพามาในหน้านี้ ซึ่งในหน้านี้จะเป็นหน้าหลักหน้าหลักของแอป การหาคะแนนของแอปนี้ก็ได้จากนี้นะคะ การเข้าระบบ ในการเข้าระบบของเขา เขาจะมี คะแนนหรือมีโบนัสให้ในแต่ละวันนี่จะอยู่ตามนี้ อันนี้คือการเข้าระบบ ส่วนเมนูอื่น ก็ อย่างหมูเนี่ย หมูรับตรงเนี้ย มัน จะเป็น จะเป็นประมาณเหมือน อ่ากระปุกออมสินให้เรากดดูโฆษณาเพื่อที่จะรับธนบัตรตามนี้นะ ส่วน up to ห้าสิบ ตรงเนี้ยมันจะเป็นกิจกรรมเพิ่มเติมนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นภารกิจเพิ่มเติมหรือกิจกรรมเพิ่มเติมจะอยู่ตรงนี้ เราสามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อที่จะรับธนบัตรได้ ส่วนธนบัตรคือตรงนี้ นี่นะคะ ธนบัตร การถอนเงินของแอปนี้เราจะใช้ธนบัตรในการถอน ส่วนเมนูด้านล่าง อ่า เมนูด้านล่างตรงนี้ จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ การเล่นเกม ถ้าเราเล่นเกมจนครบเวลาเราก็จะสามารถได้รับรางวัล ส่วนแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนตรงนี้เราสามารถใช้เหรียญทองในการแลกเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ ซึ่งเหรียญทองจะใช้สำหรับการเล่นเกม แล้วก็พลังงานก็ใช้สำหรับการเล่นเกมเหมือนกัน ส่วนด้านล่าง อันนี้ด้านล่าง ภารกิจ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน นี่นะคะ ส่วน รูปบ้าน รูปบ้านก็จะเป็นในหน้าโฮม ส่วนการแนะนำตรงนี้ก็ได้ เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อนของเขาเขาก็มีค่าคอมตามนี้ อ่า อันนี้คือค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนหรือเมนูการแนะนำเพื่อน ถ้าเราไม่อยากเข้ามาดูตรงนี้เราก็มาตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เขียนว่าเชิญเพื่อน อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือเมนูต่างๆของเขา ส่วนข้างบน นี่ค่ะ ข้างบน ข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจ ส่วนการถอนเงิน นี่นะ การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็การถอนเงินของเขาจะถอนเข้า True Money Wallet การจ่ายเงินของเขาจะจ่ายภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ คือนุ่นมองว่าแอปประมาณแบบนี้มันก็จะเป็นเหมือน อ่า แอปก่อนหน้านู้นที่เคยเอามาลงให้ ก็คือว่า เล่นไปสะสมไปแล้วพอถึงยอดขั้นต่ำ สิบ บาท แล้วก็สามารถกดถอนเข้า True Money Wallet ได้ทันที ก็ลองเล่นดูนะคะ ส่วนการเล่นเกม ให้เรากดตรงนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าเกมนี้มันเป็นเกมจับผิดภาพ เราสามารถจับผิดภาพได้ทั้งหมด ห้า ภาพ ถ้าเราจับผิดภาพครบแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาไปในด่านต่อไป อันนี้ประมาณนี้ นี่นะ เอออีกอันนึง อีกอันนึง สังเกตเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาใกล้จะหมด ถ้าอันไหนไม่ถูกมันจะขึ้นเครื่องหมายกากบาท เฮ อันไหนวะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บหนึ่ง เอ้า <laughs> ถ้าเราหาไม่เจอ นี่เขาจะมีตัวช่วยด้านล่าง นี่ตัวช่วยของเขาจะอยู่ตรงนี้ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อ่ะ เริ่มใหม่พลังงานเราก็จะลด สอง สาม เมื่อกี้มันมีสี่นี่ว่ะ สี่ เออ อีกอันนึง นี่ ห้า นี่ พอเราเล่นผ่านด่านเขาก็จะให้เราดูโฆษณา ในบางครั้งการดูโฆษณามันจะได้ทั้งเหรียญทอง หรือบางครั้งก็ได้ธนบัตร อ่ะ ดูโฆษณาตรงนี้ อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน นี่นะคะ แล้วก็ไปเล่นในด่านต่อไปได้ คือ จะ จะว่าเครียดก็เครียดนะสำหรับแอปเนี้ย เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการใช้สมาธิในการเพ่ง เป็นเหมือนว่าเราจะต้องมานั่งจับผิดภาพ สี่ห้า ภาพเพื่อที่ จะผ่านด่านต่อไป แต่ถ้าใครที่คิดว่า เฮ้ย มัน มัน มันก็ได้นะ มันก็ไม่มีอะไรที่ เสียหาย เล่นไปสนุกสนุก ก็ ก็ลองดูได้ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอเว้ย เอ้ย นี่นี่ได้แล้ว เหลืออีกอันนึง อีกอันนึง อันไหนวะ กาเหรอ ไม่ใช่ <laughs> เอ้ย มันจะมีจุดเล็กๆที่มันไม่เหมือน อ่ะ เวลาหมดซะงั้น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบนึงนะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เจอแล้ว แล้วก็ อะไรวะ เมื่อกี้อันไหนนะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ กดดูโฆษณาตรงนี้นะ ก็ขออนุญาตปิดละกัน อันนี้คือการเล่นเกมนะคะ จะเป็นแบบนี้ เล่นให้ดูแล้วว่ามันเล่นประมาณแบบนี้ ส่วนเราจะเล่นหรือไม่เล่น อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเรา แต่โดยรวมถามว่าแอปนี้น่าเล่นไหม คือถ้าคนที่ไม่ซีเรียสอะไร ถ้าคนที่รู้สึกว่าฉันไม่ต้องมานั่งเพ่งเล็ง ฉันสามารถหาหาจุดต่างได้ ก็ลองเล่นดูได้ แต่ถ้าบางคนที่รู้สึกว่ามันก็ยากนะ เพราะมันมีจุดเล็กๆที่มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ มันจะทำให้เราหายากขึ้น ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ อันนี้เล่นให้ดูแล้วนะว่ามันเล่นยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะโหลดหรือไม่ดาวน์โหลด ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามแล้ว คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ อย่างน้อยถ้าคุณดูจบคุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะโหลดหรือไม่โหลด ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ